คุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อคุณอายุถึง หกสิบ ปีคุณอาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่รู้ตัว นี่คือกระบวนการเงียบที่กำลังส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุหลายล้านคนและหลายคนยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น ความจริงก็คือความอ่อนแอในขาของคุณหลังจากอายุ หกสิบ ปีไม่ใช่แค่กระบวนการตามธรรมชาติของการแก่ตัวแต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถต่อสู้ได้ ในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกถึง หก สาเหตุที่ทำให้ขาของคุณอ่อนแอแรง และที่สำคัญที่สุดคือคุณสามารถย้อนกลับมันได้อย่างไรอย่ารอให้สถานการณ์แย่ลงมาร่วมกันเริ่มต้นลงมือทำตอนนี้ เพื่อให้คุณแข็งแรงและเคลื่อนไหวได้ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกรุณากดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อสำคัญที่มักถูกมองข้าม โดยผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป การสูญเสียความแข็งแรงในขาเมื่อเราอายุมากขึ้น เรามักจะสังเกตเห็นว่าขาของเราค่อยๆอ่อนแอลง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว การรักษาสมดุล และการทำกิจวัตรประจำวันวิดีโอนี้มีจุดประสงค์เพื่อสำรวจ หก สาเหตุหลักที่อาจทำให้ขาของคุณอ่อนแอลง และที่สำคัญที่สุดคือเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อฟื้นฟูและรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เราต้องการเพื่อใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉงและมีสุขภาพดี ตลอดทั้งวิดีโอนี้เราจะค้นหาวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังความอ่อนแอในขาและเหตุผลที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเนื้อธรรมชาติ กับอายุไปจนถึงการขาดกิจกรรมทางกายมีหลายปัจจัยที่อาจส่งผลให้ขาของคุณสูญเสียความแข็งแรงอย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรสูญเสียไปหมด ยังมีกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพที่สามารถช่วยให้คุณฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาและปรับปรุงการเคลื่อนไหวของคุณได้ตั้งแต่การออกกำลังกายเฉพาะทางไปจนถึงการปรับเปลี่ยนในด้านโภชนาการและวิถีชีวิต เราจะมาแบ่งปันกรณีศึกษาจริงของผู้คนที่สามารถเอาชนะความท้าทายนี้ได้ และที่ดีที่สุดคือเราจะบอกคุณว่าคุณก็สามารถทำได้เช่นกัน นอกจากนี้เราจะไม่พูดถึงแค่สาเหตุของปัญหานี้แต่เรายังจะนำเสนอหลักฐาน ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีด้วยข้อมูลเหล่านี้คุณจะเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าทำไมขาของคุณอาจจะอ่อนแอลงและสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะรู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อรับมือกับความอ่อนแอนี้และฟื้นฟูความแข็งแรงของขาไม่ว่าคุณจะกังวลเกี่ยวกับการล้มความเหนื่อยล้าเรื้อรังหรือแค่ต้องการฟื้นฟูความกระปรี้กระเปร่าในวัยเยาว์นี่คือวิดีโอที่จะช่วยให้คุณได้ หากคุณพร้อมที่จะควบคุมความแข็งแรงของขาปรับปรุงการเคลื่อนไหวและใช้ชีวิตด้วยอิสระและความมั่นใจมาร่วมเดินทางไปกับฉันเริ่มต้นกันเลย หนึ่ง การสูญเสียกล้ามเนื้ออย่างเงียบๆหลังจากอายุ หกสิบ คุณเคยได้ยินคำว่าการสูญเสียกล้ามเนื้ออย่างเงียบๆหรือไม่คำนี้ใช้เพื่ออธิบายการสูญเสียลักบนเท้าน้ำทานทามินเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปและเกือบจะไม่รู้สึกถึงซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามอายุที่เพิ่มขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วกระบวนการนี้มันละเอียดอ่อนมากจนเราไม่รู้สึกถึงมันจนกระทั่งมันเริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราเมื่อเรามาถึงอายุ หกสิบ ปีเราอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตอนที่เราอายุ สามสิบ หรือ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแต่ไม่ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน หรือมีอาการเด่นชัด สิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับการสูญเสียกล้ามเนื้อคือมันมักจะไม่มีอาการเจ็บปวด หรือสัญญาณที่เห็นได้ชัดทำให้มันหลุดพ้นจากการสังเกตมานานหลายปีการทำกิจวัตรประจำวันเช่นการลุกจากเก้าอี้ขึ้นบันได หรือการยกของซื้อของจะเริ่มยากขึ้น เรื่อยๆหลายครั้งเรามักจะเข้าใจว่าเป็นเพราะแก่ตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นการสูญเสียความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้น เรื่อยๆการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อส่งผลต่อการเคลื่อนไหวความเป็นอิสระ และคุณภาพชีวิตโดยรวม สิ่งที่น่าหงุดหงิดคือกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทำให้เราไม่รู้ตัวจนกระทั่งผลกระทบมันชัดเจนมากขึ้น ในตอนแรกเรารู้สึกแค่ความเหนื่อยล้าเล็กน้อย หรือความคล่องแคล่วที่ลดลงแต่เมื่อเวลาผ่านไปสัญญาณเหล่านี้จะกลายเป็นความยากลำบากที่เห็นได้ชัดเจนขึ้นอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการสูญเสียกล้ามเนื้อนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ยังมีวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่จะช่วยให้เราหยุดหรือแม้กระทั่งย้อนกลับความเสียหายจากการสูญเสียกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมโภชนาการที่ถูกต้องหรือการปรับปรุงในกิจวัตรประจำวัน เราสามารถฟื้นฟูและรักษามวลกล้ามเนื้อที่เราต้องการในการใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉงและมีสุขภาพดี ดังนั้นหากคุณเคยสังเกตว่าแค่การลุกจากเก้าอี้ก็ยากขึ้นแล้ว อย่ากังวลไปเพราะยังมีความหวังอยู่การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งถาวรและวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีที่คุณสามารถต่อสู้กับมันและรักษาความมีชีวิตชีวาของคุณเมื่ออายุมากขึ้น สอง การชะลอตัวของระบบประสาท หนึ่งในสาเหตุที่ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรที่ทำให้ขาของคุณรู้สึกอ่อนแอลงเมื่ออายุมากขึ้นคือการชะลอตัวตามธรรมชาติของระบบประสาทของคุณลองจินตนาการสักครู่ว่าสมองของคุณเป็นสำนักงานไปรษณีย์ที่มีคนทำงานมากมายในขณะที่กล้ามเนื้อของคุณคือคนที่รอรับพัสดุสำคัญเมื่อเวลาผ่านไป ระบบการจัดส่งระหว่างสมองและกล้ามเนื้อของคุณจะช้าลงสัญญาณที่เคยส่งไปถึงเร็วๆตอนนี้ ต้องใช้เวลานานขึ้นซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความสามารถของคุณในการเคลื่อนไหวด้วยความคล่องแคล่วที่เคยมีในวัยหนุ่มสาว การชะลอตัวในกระบวนการสื่อสารระหว่างสมองและกล้ามเนื้อสามารถแสดงออกในลักษณะที่เราไม่ค่อยเชื่อมโยงกับการลดชราภาพบางทีคุณอาจสังเกตเห็นว่าเมื่อพยายามยกเท้าเพื่อข้ามอุปสรรคคุณอาจยกไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนหรือบางทีอาจรู้สึกว่าร่างกายของคุณลังเลก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าอาจง่ายที่จะคิดว่านี่เป็นสัญญาณของการซุ่มซ่ามหรือแค่การสูญเสียทักษะแต่จริงๆแล้วมันเกิดจากความล่าช้าในการตอบสนองของสมองไม่ใช่ว่าร่างกายของคุณไม่สามารถทำได้แต่เพราะเส้นทางประสาทที่เคยส่งสัญญาณได้เร็ว ตอนนี้ต้องใช้เวลามากขึ้น ข่าวดีคือนี่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่สามารถกลับมาได้เช่นเดียวกับที่กล้ามเนื้อของคุณสามารถเสริมความแข็งแรงได้ด้วยการออกกำลังกายเส้นทางประสาทของงอคุณก็สามารถได้รับการฝึกฝนใหม่ได้ด้วยการทำแบบฝึกหัดง่ายๆ เช่นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วการแกว่งขาหรือการออกกำลังกายที่เน้นการประสานงานคุณสามารถช่วยเพิ่มความเร็วในการส่งสัญญาณประสาทไปยังกล้ามเนื้อของคุณการฟื้นฟูการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็วระหว่างสมองและกล้ามเนื้อจะช่วยให้คุณฟื้นความคล่องแคล่วและความรวดเร็วที่อาจเคยหายไปถึงแม้คุณจะไม่สามารถย้อนกลับก่อ กระบวนการชราภาพได้ทั้งหมดแต่คุณสามารถทำหลายสิ่งเพื่อรักษาความมีชีวิตชีวาและปรับปรุงการตอบสนองของกล้ามเนื้อของคุณในระยะยาวไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มฝึกฝนทั้งกล้ามเนื้อ และระบบประสาทของคุณ หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์หนึ่งด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน สาม ความตึงเครียดในข้อต่อและการลดความยืดหยุ่น เหตุผลถัดไปที่ทำให้ขาของคุณรู้สึกอ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไปคือความตึงเครียดในข้อต่อเมื่อเราอายุมากขึ้น ข้อต่อของเราประสบกับการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติหลายประการที่อาจส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของเราหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คือการลดลงของของเหลวในข้อต่อซึ่งเป็นของเหลวที่ทำให้ข้อต่อของเราหล่อลื่นและเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นในเวลาเดียวกันกระดูกอ่อนซึ่งเป็นชั้นป้องกันที่ทำหน้าที่เหมือนบ่อรองระหว่างกระดูกก็เริ่มสึกหรอซึ่งทำให้เกิดการเสียดสีและความตึงในข้อต่อโดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญเช่นเข่าและสะโพกซึ่งเป็นส่วนสำคัญสำหรับการเคลื่อนไหวของขา หากคุณเคยสังเกตเห็นความไม่สะดวกในการขึ้นบันได หรือเมื่อคุณลุกจากการนั่งลงก็มีความเป็นไปได้สูงที่ความตึงในข้อต่อคือสาเหตุของอาการเหล่านั้นบางทีการขยับขาจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งหรือการหมุนขาเพื่อเดินอาจไม่รู้สึกง่ายเหมือนเมื่อก่อนความตึงในข้อต่อไม่เพียงแต่จำกัด ช่วงการเคลื่อนไหวแต่ยังสามารถทำให้เกิดอาการเจ็บปวดซึ่งมักทำให้เราหลีกเลี่ยงกิจกรรมบางอย่างและเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะทำให้ความสามารถในการเคลื่อนไหวลดลงมากยิ่งขึ้น แต่ข่าวดีคือความตึงในข้อต่อไม่จำเป็นต้องเป็นสถานะถาวรแม้ว่า เราจะไม่สามารถหยุดกระบวนการชราภาพได้ทั้งหมด แต่การออกกำลังกายที่เหมาะสมสามารถมีบทบาทสำคัญในการลดความตึงนี้กิจกรรมเช่นการยืดกล้ามเนื้อโยคะหรือการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำเช่นการว่ายน้ำหรือการเดินสามารถเป็นประโยชน์อย่างยิ่งการออกกำลังกายเหล่านี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและการไหลเวียนของเลือดในข้อต่อซึ่งช่วยให้การเคลื่อนไหวดีขึ้นและลดอาการเจ็บปวดที่เกิดจากความตึงเครียดเมื่อเราเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบข้อต่อเราก็สามารถเพิ่มความมั่นคง งอและการรองรับได้ซึ่งจะช่วยให้การเคลื่อนไหวของเราราบรื่นและเจ็บปวดน้อยลง ดังนั้นอย่าเสียกำลังใจไปเลยด้วยการฝึกฝนอย่างเหมาะสมคุณยังสามารถเพลิดเพลินกับความยืดหยุ่น และการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น สี่ การหมุนเวียนเลือดไม่ดี หนึ่งในปัจจัยที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ซึ่งมีส่วนทำให้ขาอ่อนแรงเมื่อเราแก่ตัวลงคือการหมุนเวียนเลือดไม่ดีลองนึกถึงระบบเลือดของคุณเหมือนบริการส่งออกซิเจนและสารอาหารที่จำเป็นเพื่อรักษากล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อของคุณให้อยู่ในสภาพดีเมื่อเรายังเป็นหนุ่มสาวร่างกายของเรามีระบบหมุนเวียนที่มีประสิทธิภาพในการขนส่งสารอาหารไปยังทุกพื้นที่ที่ต้องการ แต่เมื่อเราแก่ตัวลงหลอดเลือดจะค่อยๆแคบลงและการหมุนเวียนช้าลง ซึ่งทำให้ขาของเราไม่ได้รับสารอาหารที่จำเป็นเพื่อรักษาความแข็งแรงสุขภาพและความกระฉับกระเฉง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าขาของคุณเมื่อยล้าหรือหนัก หลังจากยืนนานๆ หรือเดินไปสักพักอาจเป็นเพราะการไหลเวียนเลือดลดลงการติดขัดของการหมุนเวียนนี้สามารถทำให้กล้ามเนื้อเหนื่อยล้ารวดเร็วขึ้นและความรู้สึกหนักหน่วงอาจชัดเจนขึ้น ซึ่งทำให้กิจกรรมประจำวันอย่างการเดิน หรือการขึ้นบันไดยากขึ้นเลือดไม่สามารถไปถึงกล้ามเนื้อขาด้วยความเร็ว และประสิทธิภาพที่จำเป็นส่งผลต่อพลังงานและความทนทานของคุณ ข่าวดีคือการปรับปรุงการหมุนเวียนไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หรือเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการออกกำลังกายเบาๆ ในกิจวัตรประจำวันของคุณการเดินเร็วๆเพียงไม่กี่นาทีต่อวันก็สามารถทำให้ขาของงอคุณรู้สึกดีขึ้นได้นอกจากนี้การยกขาขึ้นในตอนท้ายของวันสัก สองถึงสาม นาทียังช่วยในการกลับคืนเลือด และลดความรู้สึกหนักหน่วงได้เป็นอย่างดีกุญแจสำคัญคือการรักษาการหมุนเวียนให้ทำงานอยู่เสมอเพื่อให้ร่างกายของคุณสามารถแจกจ่ายสารอาหารที่จำเป็นต่อขาของคุณ ซึ่งจะช่วยให้ขาของคุณแข็งแรงและมีพลังในการทำกิจกรรมประจำวัน ห้า การสูญเสียความสมดุลและความมั่นคง ความสมดุลคือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการรักษาความแข็งแรงของขาเราแต่กลับเป็นสิ่งที่หลายคนมักจะมองข้ามในร่างกายของเรามีเซ็นเซอร์ขนาดเล็กภายในหูที่ทำงานตลอดเวลาเพื่อตรวจจับตำแหน่งของร่างกายในอวกาศ ระบบนี้ที่เรียกว่าระบบความสมดุล ช่วยให้เราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ และมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งหรือทำกิจกรรมอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตามเมื่อเราแก่ตัวลงเซ็นเซอร์เหล่านี้เริ่มสูญเสียความแม่นยำทำให้เรามีแนวโน้มที่จะรู้สึกไม่มั่นคง โดยเฉพาะเมื่อเราเดินบนพื้นไม่เรียบหรือเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว เคยรู้สึกว่าเดินบนพื้นผิวที่ไม่เรียบหรือพยายามหมุนตัวอย่างรวดเร็วแล้วรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงบ้างไหม นี่เป็นเรื่องปกติ เนื่องจากการสูญเสียความแม่นยำของระบบสมดุล ส่งผลกระทบต่อความสามารถของกล้ามเนื้อในการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสิ่งแวดล้อมได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ สิ่งที่เคยง่ายดายเช่นการเดินไปตามบ้านหรือเดินเล่นในสวนอาจกลายเป็นเรื่องท้าทายเมื่อความมั่นคงไม่เหมือนเดิม ข่าวดีคือเช่นเดียวกับกล้ามเนื้อส่วนอื่นในร่างกายระบบสมดุลของคุณสามารถได้รับการฝึกฝนใหม่ได้จริงๆแล้วการฝึกความสมดุลไม่เพียงแค่ช่วยป้องกันการหกล้มแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการทำให้ขาของคุณแข็งแรงและคล่องตัวการออกกำลังกายง่ายๆและมีประสิทธิภาพเช่นการยืนขาเดียวหรือการเดินจากส้นเท้าถึงปลายเท้าเป็นวิธีที่ดีในการพัฒนาความสมดุลการเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่เพียงแค่ช่วยเพิ่มความมั่นคงแต่ยังเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนื้อขาซึ่งส่งผลให้มีความคล่องตัวและการควบคุมมากขึ้นด้วยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอคุณสามารถฟื้นฟูและพัฒ นาความสมดุลของคุณได้ ซึ่งจะทำให้ขาของคุณแข็งแรง และทำงานได้อย่างเต็มที่มั่นใจว่าคุณสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตที่แอคทีฟได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความมั่นคง ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์ สอง ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉันนะครับ หก ผลกระทบจากการขาดกิจกรรม สาเหตุสุดท้ายที่ทำให้ขาของคุณอาจอ่อนแอแอลง หลังจากอายุ หกสิบ ปีอาจทำให้คุณประหลาดใจเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะตอบสนองต่อการขานคอนแตกต่างจากเมื่อก่อนและสิ่งที่เคยดูเหมือนไม่สำคัญมากนักเช่นการพักจากการออกกำลังกายสักสันสวมศาสนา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 นังสันสะอาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพของเราเมื่อเราอายุน้อยการหยุดกิจกรรมทางกายเพียงเล็กน้อยอาจไม่ส่งผลมากนักแต่หลังจากอายุ หกสิบ แม้การขาดกิจกรรมเพียงระยะสั้นๆก็สามารถทำให้กล้ามเนื้อสูญเสียและความแข็งแรงลดลง จินตนาการว่ากล้ามเนื้อของคุณเป็นเหมือนพนักงานที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพวกมันไม่ได้รับการมอบหมายงานอย่างสม่ำเสมอเช่นการออกกำลังกายหรือกิจกรรมทางกายพวกมันจะเริ่มเสื่อมโทรมกระบวนการนี้อาจเกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่คุณคิดและโดยที่เราไม่รู้ตัวเราอาจเริ่มสังเกตเห็นการขาดความแข็งแรงในขาของเรากิจกรรมประจำวันที่เคยทำได้ง่ายๆเช่นการเดินหรือการขึ้นบันไดอาจกลายเป็นความท้าทายมากขึ้นทั้งหมดนี้เกิดจากกล้ามเนื้อที่อ่อนแอลงจากการไม่ได้ใช้งานอย่างต่อเนื่อง ข่าวดีคือยังไม่สายเกินไปคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาฝึกก่อซ้อมหลายชั่วโมงในแต่ละวันเพื่อป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อแม้แต่การเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่เหมาะสมก็สามารถทำให้เกิดความแตกต่างได้ ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆเพียงแค่ไม่กี่นาทีของการออกกำลังกายเบาๆทุกวันก็สามารถช่วยป้องกันการเสื่อมของกล้ามเนื้อ และเริ่มสร้างความแข็งแรงในขาของคุณกิจกรรมง่ายๆเช่นการเดินการยืดเหยียด หรือแม้แต่การออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อ และรักษาพวกมันให้อยู่ในสภาพดี ดังนั้นแม้การขาดกิจกรรมจะมีผลกระทบมากขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกติดอยู่ในความอ่อนแอกล้ามเนื้อด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อยในแต่ละวันคุณสามารถรักษาขาของคุณให้แข็งแรงและทำงานได้ดีไปอีกนาน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้และสำรวจปัจจัยสำคัญที่อาจส่งผลต่อความแข็งแรงของขาของคุณเมื่ออายุมากขึ้น เราได้ครอบคลุมหลายๆด้านสำคัญตั้งแต่การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่เงียบๆไปจนถึงการเปลี่ยนแปลง ในกระแสเลือดการแข็งตัวของข้อการทรงตัวและผลกระทบจากการขาดกิจกรรมตอนนี้ที่คุณเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังว่าทำไมขาของคุณอาจรู้สึกอ่อนแอลงคุณก็มีคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในการต่อสู้กับมันและรักษาหรือแม้แต่สร้างความแข็งแรงกลับคืนมา แล้ววันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างสิ่งแรกที่คุณจะนำไปใช้จากวิดีโอนี้ ในชีวิตประจำวันของคุณคืออะไรไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการออกกำลังกายง่ายๆในกิจวัตรของคุณการทำงานเกี่ยวกับการทรงตัวหรือแค่การใช้เวลาในการขยับตัวมากขึ้นในแต่ละวันทุกๆการเปลี่ยนแปลงเล็กๆสามารถทำให้เกิดความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ ฉันอยากรู้ความคิดเห็นของคุณ ฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง และคำแนะนำที่คุณคิดว่าจะนำไปใช้ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับคำแนะนำและไอเดียดีๆเกี่ยวกับวิธีการรักษาสุขภาพและความแข็งแรงเมื่ออายุมากขึ้น